Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด อีโต้อีสาน ชน แรมโบ้อีสาน ไม่สร้างสรรค์ใช้ปากมอมทำการเมือง อีโต้อีสาน สอนน้องแรมโบ้ อย่าใช้ปากทำการเมืองไม่สร้างสรรค์ ประชาชนจะเบื่อหน่าย นายธีระชัย แสนแก้ว สมาชิกพรรคเพื่อไทย อดีต สส.อุดรธานี พรรคไทยรักไทย เจ้าของฉายา อีโต้อีสาน กล่าวถึงกรณีนายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พยายามออกมาโจมตีนายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายก และพรรคเพื่อไทย แบบไม่สร้างสรรค์ โดยบอกว่า ในฐานะที่ตนเป็นพี่ ก็อยากจะเตือนน้องที่ครั้งหนึ่งเคยทำงานร่วมกันมา สิ่งที่น้องเสกสกลทำอยู่วันนี้ ในทางการเมืองเป็นเรื่องไม่สร้างสรรค์ และเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเบื่อหน่าย ทั้งๆที่วันนี้เป็นช่วงปลายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และใกล้ยุบสภาแล้ว แทนที่จะใช้ปากพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ นำเสนอนโยบายกับพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูล เพื่อใช้ในการตัดสินใจในการเลือกตั้ง ว่าจะเลือกใครมาเป็นรัฐบาล แต่กลับใช้ปากทำการเมือง เที่ยวว่าคนโน้นเที่ยววิจารณ์คนนี้อย่างไร้สาระ วันนี้การเมืองเมื่อต้องพูดเรื่องหมาๆกันแล้ว ก็ต้องบอกว่า หมาเวลามันหอน มันจะมโนว่ามีผี หมาเนรคุณที่เก็บมาจากข้างถนน หมาแบบนั้นไม่รู้บุญคุณของคนที่เคยชุบเลี้ยงมา เวลาครอบครัวอยู่ด้วยกัน เขาไม่เอาหมาปากมอม หมาขี้เรื้อนมาเลี้ยง นายธีระชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตาม หรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ